เอาเรื่องในสภาก่อนเนาะ
เอาเรื่องในสภาครับ
นะก็คือเลือกประธาน จริงๆมันเลือกทั้งหมด3ตำแหน่งก็คือประธานรอง1รอง2
ครับ ครับ
แต่ว่าก็ตั้งแต่ไก่โฮแล้วตั้งแต่ยังวันศุกร์อ่ะวันศุกร์เขาก็ล็อกกันแล้ว
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ไปประชุมกันภูแมนเลยนะฮะ
ครับวันภูแมนในประชุมวันอาทิตย์แต่ล็อกกันตั้งแต่วันศุกร์แต่เป็นหวยล็อกตั้งแต่วันศุกร์เรียบร้อยว่าปรับเปลี่ยนชื่อกันนิดหนึ่ง
อืม อืม ฮะ
นะแต่แม้ขนาดล็อกแล้วนะพอไปภูแมนเขาบอกว่ามีเสียงกระจองงองแงอยู่ด้วย
มีเสียงสั่นเล็กน้อยฮะ
<laughs> ครับมา
ฮะ แล้วก็ต้องมาตบเอาตอนเช้าวันนี้อีกทีอีกรอบหนึ่ง
โอ้ ครับ
แต่ว่าโอ้โหเข้าที่เข้าทางแล้วเป็นการแสดงออกให้เห็นว่ามีการประนอมอำนาจกันอย่าง
ครับ อืม
นี่
ครับ
หมอเกตชูมือหมอเกต
อ๋อนี่ อ๋อยกโอ้นั่งข้างๆเลยเหรอ
นั่งข้างๆเลยชะแลมเชีย
ช่วงนี้แหมผมนึกถึงสภา
แกเน้นยิ้มนะ
ก็แหมคุณหมออารมณ์ดี
ยิ้มก็ได้คะแนนแล้วได้แต้มแล้ว
นะ ครับ คุณหมอใส่สีเหลืองมาด้วยนะฮะ
เขาเหลืองหมดเขาเป็นเชิงสัญลักษณ์
อ๋อครับ
ค่ายน้ำเงินเขาเชิงสัญลักษณ์
แล้วก็ถ้าเป็นสสเขาจะมีล็อกที่นั่งให้กับพรรคนั้นพรรคนี้แต่สวเนื่องมาจากไม่ได้มีพรรคสังกัด
ฮะ ครับ
ใครจะนั่งตรงไหนก็ได้สะดวกตรงไหนแต่ดูเหมือนจะ เป็นการแบ่งโดยธรรมชาตินะ
อืม
<laughs>
ก็ช่วงเช้ามาก็แน่นอนนะฮะเขาก็ให้ผู้อาวุโสสูงสุดก็คือพันตำรวจโทยุทธนาไทยภักดีก็เป็นประธานชั่วคราว
ครับ ครับ
แล้วก็เข้าสู่วาระก็เนี่ยแหละเลือกประธานรองประธาน ก็กติกามารยาทตามที่เขากำหนดกันไว้เดิมก็คือถ้ามีผู้เสนอมากกว่า1
ครับ
2 3เนี่ย
ครับ
ก็ให้แสดงวิสัยทัศน์แล้วหลังจากนั้นก็ลงคะแนนลับนะฮะแล้วก็เขาก็ตกลงกันตอนแรกก็มี
ครับ ครับ
เรียกอะไรอ่ะมีพูดจากันเล็กน้อยว่าจะวิสัยทัศน์กันกี่นาที
ครับ
นะฮะก็มี5บ้างมี7บ้างคุณธนาบอกว่าโอ้ยมันไม่ควรจะมีด้วยซ้ำไปใครอยากพูดอะไรพูดไป
อืม โอ้นั่นเปิดกว้างเลย
แต่ว่าสุดท้ายแกก็บอกว่าเอาพอดีพอดีก็สัก7แล้วกัน ก็เลยโหวตกันออกมาว่าประมาณ7นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนกึ่งๆจับฉลากเล็กน้อยอ่ะ
ครับ อืม
ก็ คุณหมอเปรมศักดิ์ก็พูดคนแรกนะแล้วก็ตามด้วยคุณนันทนาแล้วก็คุณมงคล
ครับ ครับ
คุณหมอเปรมศักดิ์เนี่ยโดยหลักใหญ่ใจความเนี่ยคือจริงๆต้องเข้าใจก่อนนะเขาให้แสดงวิสัยทัศน์นะ
ครับ จริงๆไม่ก็เดี๋ยวก่อนจะไปถึงเนื้อหาตรงนั้นเนี่ยผมยังมองว่ามองได้สองด้าน
อืม
ด้านหนึ่งเนี่ยแม่มันไม่ควรที่จะถึงขั้นเสนอเป็นญัตติแล้วก็ลงมติว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับ
ไอ้กี่นาทีเหรอ
กี่นาทีมันควรจะ หาข้อยุติร่วมกันได้โดยที่ ในฐานะที่เป็นสภาที่มีวุฒิภาวะเนี่ย
อืม
พอเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยก็ตกลงกันไม่ได้แล้วเพียงแค่ห่างกัน2นาทีนะ
อืม อืม
ระหว่าง5นาทีกับ7นาทีถ้าสมมติว่าผมนั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ยนะฮะพบกันครึ่งทางได้ไหมนะขอแถมอีก1นาที
ฮะ อืม
ไม่7ไม่5เอาไป6ถ้าอย่างนี้นะสมมตินะแต่สุดท้ายโหวตนะโหวตก็ได้มาเพิ่มอีก2นาทีเป็น 7นาที
อืม อืม ก็แค่นั้น
นะฮะก็แค่นั้นเอง เนี่ยผมก็ยังด้านหนึ่งนะที่มองว่าเอ๊ะแค่นี้ยังตกลงกันไม่ได้อ่ะแต่อีกด้านหนึ่งก็มองว่าก็ถือว่าเป็นกติกาเมื่อไม่สามารถตกลงกันได้ก็โหวต
ฮะ
นะฮะก็เสียงข้างมากเป็นตัวตัดสินเชิญครับพี่โก้ครับ
ฮะ ก็ แต่นี้ก็3คนเขาแสดงวิสัยทัศน์ไอ้คำว่าวิสัยทัศน์เนี่ยมันต้องหมายถึงว่าเรามองว่าเอาถ้าเรามาเป็นประธานสภาเนี่ยเราจะทำอะไรใช่ไหมฮะวิสัยทัศน์ของ
ครับจะทำอะไร
วุฒิต้องเรียกอะไรนะวุฒิสมาชิกเหรอ
คือผมต้องประกาศเลย
อ่า
ว่าเราเนี่ยถูกตราหน้าว่าเป็นสภาซอกกราวเป็นสภาจากบ้านใหญ่บุรีรัมย์เป็นสภาสีน้ำเงิน
อ่า อ่า อ่า
ถ้าผมได้นั่งอยู่บนบัลลังก์นะผมจะล้างภาพเหล่านั้นให้หมดเราต้องเป็นสภาที่เป็นตัวแทนของกลุ่มวิชาชีพ20
ฮะ อ่า
กลุ่ม
อ่า
นี่คือวิสัยทัศน์และจะนำพาทิศทางสภาสูงต่อจากนี้ไปอย่างไรตามบทบาทภาระหน้าที่
อ่า
อันนี้คือ
ครับ
วิสัยทัศน์ไง
ก็ตอนนี้มาดูวิสัยทัศน์ <laughs> จริงๆบ้างนะ
ครับ
คุณหมอเปรมเนี่ยพูดคล้ายๆคุณพี่หนุ่มคุณพี่มนตรีนะก็คือบอกว่าเราจะต้องทำให้เห็นว่าเป็นวุฒิสภาที่ไม่มีสีเป็นกลางไม่มีการหมายถึงคือท่านพูดหมายถึงตัวท่านนะไม่ได้หมายถึงวุฒิสภา
ครับ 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 ครับ
ว่าประธานเนี่ยต้องเป็นกลางนะก็อาสาเลยมาอาสาเป็นทางเลือกแล้วก็จะบทบาทของ วุฒิสภาเราก็ต้องเข้าใจว่าหน้าที่หลักๆมี3เรื่อง
ครับ
การกรองกฎหมายตั้งองค์กรอิสระแล้วก็ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
ครับ ครับ
แกก็พูดกว้างๆอย่างเงี้ยนะเขียนคือพูดง่ายเป็นกว้างเป็นแม่น้ำเลย นะฮะแล้วก็พูดว่าเอาละตัวเองมาเนี่ยเป็นไม่มีสีก็จะมาเป็นกลาง
ครับ
นะ คนที่พูดวิสัยทัศน์ได้ชัดที่สุดเนี่ย
เดี๋ยวมีอีกตอนหนึ่งผมบอกเอ๊ะคุณหมอนี่มันเป็นวิสัยทัศน์ไหมเนี่ยคุณหมอบอกตอนนี้ผมอายุ59แล้ว
อ๋อฮะ
ถ้าเปรียบเทียบกับโจไบเดนเนี่ยนะฮะโอ้โหลากสังขารมากนะฮะ
แกก็หลุดไปนู่นอ่ะ
แล้วถ้าอายุมากๆเนี่ยสังขารไม่ไหวไปนั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ยนะฮะ มันต้องนั่งยาวนะจะลุกจะอะไรต่างๆเนี่ย
จะลุกไปห้องน้ำ
แล้วถ้าเกิดว่าปิดประชุมไปต้องรออีก3 วันนะกว่าจะนัดเสร็จคุณหมอก็ไปนู่นแหละผมเชิญพี่โก้
ส่วนทางคุณนันทนาเนี่ยดูจะเป็นวิสัยทัศน์หน่อย
ครับ
นะนอกเหนือจากพูดเรื่องความเป็นกงเป็นกลางอะไรแล้วเนี่ยแกก็บอกว่าแกถ้าแกมาเป็น ประธานเนี่ยแกจะเน้นวุฒิสภายุคใหม่5ด้าน5 ส
ครับ ครับ
ฮะเหมือนไอ้สมัยก่อนนะ
โอ้เหมือนกับสมัยก่อนที่ทำความสะอาด5 สนะฮะ
ใช่ใช่5 2แกก็คือสัมพันธ์สร้างสรรค์สื่อสารสมดุลสากลโอ้ผมเป๊ะไหม
ครับ
นะแล้วแกก็ action นะอย่างนั้นนะแต่อันนี้ผมติงนิดนึงคือพูดตามสคริปต์มากไปหน่อย
ครับฮะ อ๋อ
มันก็เลยก้มไงก้มซะเยอะแล้วแกก็
ครับ
อาศัยมือ
อาจจะเป็นสไตล์ของนักพูดนะและวันนี้อาจจะ ห่างเวทีใหญ่ๆไปนานก็เลยใช้เวลาเตรียมการพอเตรียมการเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เลยติดสคริปต์อย่างที่พี่โก้ว่า
มันติดสคริปต์ไปหน่อยมันก็เลยดูแลไม่ธรรมชาติมันไม่ inner เท่าไหร่
ครับ
ก็เน้นเนี่ยสัมพันธ์ก็เรื่องการเข้าถึงประชาชนอะไรต่างๆฟังเสียงประชาชนนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็จะเปิดโอกาสแกพูดถึงขนาดว่าแกจะเปิดให้ไอ้ลานหน้าสภา
ครับ
เป็นคล้ายๆสวนที่ทำให้ประชาชนเข้ามาได้
โอ้นี่หมออ๋องก็ทำไปก่อนแล้ว
แล้วก็เวที ชั้นล่างของสภาก็จะให้คนมาทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็อันนั้นคือสัมพันธ์กับประชาชนประชาชนต้องเข้าถึงสร้างสรรค์ก็แกก็พูดถึงวาระประชุมอะไรต่างๆเนี่ยนะก็จะต้องแบบเป็นวาระที่สร้างสรรค์ต่างๆเรื่องสื่อสารก็บอกจะมีการถ่ายทอดสดนะ
อืม อืม
ไปถึงกรรมาธิการเลยแล้วก็จะมีการแถลงข่าว
ครับ
แล้วก็มีตอบคำถามประชาชนนะแกพูดถึงมีจัดรายการ
สวพบประชาชนไหม
สวพบประชาชนอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็มีเรื่องของสมดุลก็บอกว่าจะสร้างสมดุล
ครับ
สังคมที่สมดุลในวุฒิสภาเปิดกว้างทุกสีทุกเพศทุก
อืม
วัยอะไรก็ว่าไปแล้วก็เรื่องสากลก็ไปสู่
ครับ
global
ครับ
นะต้องได้รับการยอมรับในต่างประเทศแล้วก็ยืนยันจะปฏิบัติหน้าที่ อย่างดีก็ประมาณนั้นอันนี้คือวิสัยทัศน์ของคุณนันทนาส่วนคุณมงคลนี่ไปเรื่องประวัติส่วนตัวซะเยอะนะก็พูดถึง
ครับ ผมจำได้อยู่คำหนึ่งว่าท่านมาจากเด็กวัดนะผมก็เลยอุ้ยภูมิใจว่ามีเด็กวัดนะฮะได้ขึ้นมาถึงจุดนี้เพราะว่าผมก็เป็นเด็กวัด
แกบอกว่าแกเป็น
รุ่นหลังท่าน
ก้อนดินมาจากก้อนดินก้อนทรายเป็นเด็กวัดอาชีวะไม่มีเส้นสาย
ครับ
รับจริงเหรอ ไม่มีเส้นสายเนี่ยแล้วเขาบอกรับราชการคลุกคลีมาทำงานเพื่อเนี่ยอยู่ในชีวิตราชการมาตั้งแต่ เริ่มต้นใช่ไหมฮะแล้ว
ปลัดอำเภอ
ปลัดอำเภอแล้วก็
ครับ
ถือว่าแผ่นดินนี้ให้โอกาสเพราะนั้นก็จะปฏิบัติหน้าที่แล้วก็แกก็พูดถึงว่าถ้าแกมาแกก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ก็จะ มาตอบแทนคุณแผ่นดิน
คล้ายๆทำนองนั้น
คำนี้ไม่ได้ยินมานานแล้วนะครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกนะที่วุฒิสภาเนี่ยมาจากทุกหมู่ทุกเหล่าแทนกลุ่มอาชีพต่างๆแล้วก็บอกว่าจะทำวุฒิสภาให้เป็นสภาสามัญชนจากกลุ่มอาชีพแล้วก็ถือว่าสภาชุดเนี้ยก็จะเป็นสภาแห่งการประนอมอำนาจฟังแล้วแหม่งๆประนอมอำนาจ
ครับ คำว่าประนอมเนี่ยฟังดูดีนะแต่เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเป็นการประนอมบนผลประโยชน์ของใครอันนั้นก็จะลงไปในรายละเอียดนะ
คือคำว่าประนอมอำนาจเนี่ยเราได้ยินครั้งแรกๆก็คือนี่แหละรัฐบาลชุดนี้แหละ
ครับ เป็นการประนอม
ที่ประนอมกันระหว่าง
นะ ต่างขั้ว
อนุรักษ์กับ
เนี่ยฝ่ายสองฝ่ายอะไร ที่บอกว่าฝั่งหนึ่งเป็นเผด็จการอีกฝั่งหนึ่งเป็นประชาธิปไตยแล้วก็มาผสมพันธุ์กันข้ามขั้ว
อืม ฮะ
นะเหมือนกับโควิดที่ข้ามสายพันธุ์
ครับ
นะนั่นก็เป็นการประนอมอำนาจเป็นตัวอย่างแต่เสร็จแล้วถ้าท่านใช้เป็นคำอื่นที่ไม่ใช่เป็นการประนอมอำนาจแต่เป็นสภาที่รักษาผลประโยชน์ของประชาชน
ฮะ อืม
มันก็จะเห็นภาพสักชัดเจนขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแต่ผมฟังพี่โก้นะฮะตั้งแต่ต้นคุณหมอเปรมจนมาถึงว่าที่ประธานตอนนี้ท่านได้เป็นว่าที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวเลขกัน ไม่คมสักคน นะฮะ
อืมก็จริงก็จริง
ไม่คมนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นเวทีแรกๆนะท่านว่าที่ประธานวุฒิสภาเนี่ยอาจจะผ่านประสบการณ์ตั้งแต่ปลัดอำเภอยันมาเป็นผู้ว่าราชการแล้วก็เป็นอธิบดีกรมการปกครอง
ก็จริง อืม
ซึ่งโดยฐานะแล้วก็ถือว่าท่านมี ประสบการณ์มายาวนานมาก
อืม
นะแต่อาจจะห่างหายจากเวทีไปนานหรือเปล่าเพราะผมได้ยินได้ฟังมาว่าหลังท่านเกษียณเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นเพราะช่วงทำงานไม่ได้ไปไหน
ท่านบอกท่านไปทำไร่
ช่วงทำไร่อยู่ที่บุรีรัมย์แม่ไปอยู่ใกล้แถวนั้นเลยนะฮะ
อ่า อ่าฮะฮะฮะ
ท่านขับรถตระเวนไปหาเพื่อนฝูงเพราะว่าท่านในฐานะ activist เก่าเนี่ยนะคน
อืม
เดือนตุลาด้วยนะฮะนะไปหาคนนั้นหาคนนี้จนกระทั่งพอมาปักหลักเป็นคณะหรือเป็นหัวหน้าคณะที่ปรึกษาของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยของคุณทรงศักดิ์ทองศรีนะฮะก็มาจากแหล่งเดียวกันนะท่านก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ไปไหนอีก
อื ม อืม ครับคือบางทีคนระดับนี้นะ
นะ ครับ
ความเห็นผมนะนี่ก็เป็นคำแนะนำ คือวันหน้าวันหลังต้องมีคนเขียน speech
ครับ
คือดูเหมือนเขียนเองอะ
คือ ผมด้วยความเคารพอีกครั้งหนึ่งนะ
ฮะ ฮะ
อาจจะด้นสดไม่ได้เตรียม
แกก้มแกก้ม
อ๋อนี่เตรียมมานะ
แกก็เตรียมมาแต่ว่าเหมือนแกก็เขียนจากเนี่ยคือ นะมันออกมาเหมือนมาเล่าประวัติทำไมอ่ะ
จะได้เอ๊ะ พี่โก้ผมจะพูดอย่างนี้ดีไหมผมมีเวลา3นาทีนะวันนี้ผมมีเวลา5นาทีควรจะตัดคำไหนเติมคำไหน
อันนี้ต้องไปให้พวกอนาคตใหม่เขาช่วย
นะ <laughs> ทางนู้น
นะฮะเขาทำเก่ง
อ่ะ ก็เป็นว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับออกมาขนาดนี้แล้วเราก็ยังไม่ขออนุญาตวิพากษ์วิจารณ์มากมายเอาเท่าที่เห็นนี้ก่อนแล้วกัน
ฮะ ก็หลังจากนั้นก็โหวตพอโหวตออกมาเนี่ยอันนี้ผมยอมรับเลยนะผมก็งงตัวเลขเล็กน้อยว่าโอ้โหทำมาเยอะขนาดนี้เชียวเหรอ
ครับ ครับ
ผลก็คือคุณมงคลสุรสัจจะนี้ได้ไป159คะแนนนะฮะ
ครับ
คุณหมอเปรมได้13คุณ
โอ้โห
นันทนาได้19แค่นั้นเอง
ครับ
นะฮะแล้วก็งดออกเสียงสัก4อันนี้ก็โดยอาจจะประธานโดยมารยาท1ละอีก3 นี่ไม่รู้ใครเหมือนกันแล้วก็บัตรเสียนี่น่าเอาไปตัดมือนะฮะโหวตกันเขียนกันอีท่าไหนทำบัตรเสียได้
ครับ ครับ ก็มา
นัดแรกก็5คนแล้วอ่ะ
คือ ท่านประธานก็ย้ำมาตลอด
ฮะ
ว่าถ้าทำแบบนี้บัตรเสีย
ฮะ
ก็ทุกที่มีหมดแต่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น ในพื้นที่แบบนี้ไงพี่โก้นะครับเพราะว่าลงคะแนนไปแล้วแต่กลายเป็นบัตรเสีย
ฮะ ฮะ ฮะ